บุษบาวาไรตี้
อ่ากลับมา มาถึงฐานต่อมาของเราแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เราจะพาไปลุยกันที่ซุปเปอร์สไลเดอร์โอ้โห
ซุปเปอร์สไลเดอร์
ใหญ่ยักษ์มากเลยนะ
ใช่แล้วอ่ะแบ่งทีมเหมือนเดิมเนาะ
อ้าว มา
เกมนี้มีชื่อว่าซุปเปอร์สไลเดอร์สูงเหมือนกันนะเนี่ยกติกาการแข่งขันก็คือ หนึ่ง ปีนไปที่จุดสตาร์ทแล้วสามารถสไลเดอร์ลงน้ำไปได้เร็วที่สุดก็คือทีมที่ชนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มกันเลยดีกว่าครับซึ่งเกมนี้หัวหน้าทีมสีเขียวอลิซ ชญาดา อาร์ สยามก็ร่วมเข้าแข่งขันด้วยนะครับ
สีอะไรชนะหรือยัง สีอะไรจ๊ะ สีส้มเฮ้ เออว่าแต่ว่าสีเขียวพร้อมจะโดนลงโทษอีกหรือยังคะ ฮะ
ทำโทษเหรอ
โดนอีกเหรอ ก็ต้องโดนนะสิเพราะว่าดูแล้วดูจะแบบว่า
เศร้าอ่ะโดนรังแก โดนกลั่นแกล้ง
เออ
กลับกลับกลับ
ไม่ได้ถ้าเกิดลงโทษต้องเอาพิธีกรไปด้วย
เนี่ยพอดีพอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยนะเข้าห้องน้ำไง
เออ อ่ะพิธีกรไปด้วยทำโทษเดี๋ยวสลับเสื้อกันแป๊บนึง
เออ อ๋อยังไงล่ะ
เออ ก็นี่ไงเขียวนี่ไงส้มไง
ใจเย็นๆอย่าขี้โกงมากจับได้ถ้าอย่างนั้นไปดูสีเขียวโดนทำโทษกัน
เอาละ สนุกตรงไหน
เอ้าทีมผู้แพ้สีเขียวก็ต้องโดนลงโทษไปตามระเบียบว่าแต่ทีมชนะนี้ดูดูแล้วก็โหดพอๆกันเลยนะครับเนี่ยต้องโดดลงจากที่สูงลงมาเพื่อให้ตัวแทนทีมสีเขียวผู้แพ้กระเด็นลงน้ำลงไป เอ้าดูสภาพแต่ละคนแต่ละทีมสิครับว่าเป็นอย่างไรกัน งานนี้ต้องปรบมือให้กับหัวหน้าทีมสีเขียวอลิซ ชญาดา อาร์ สยามที่ถึงแม้จะโดนลงโทษทั้งสองครั้งก็ไม่หวั่น ว่าแต่ว่าแต่ Vj มิ้นของเราลงน้ำกับเขาไปทำไมอีกเลยนะครับเนี่ยอยากเย็นใช่ไหมล่ะ
ว้า
อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกทีมหายไปไหนหมดเนี่ยลูกทีม
ไปเล่น
โอ้ยลูกทีมของหนูนี่แข็งแกร่งเป็นคนที่แข็งแกร่งก็ไปเล่นน้ำกันหมดแล้ว
อ๋
เลิศตรงนี้นะไม่ต้อง
เอ อ
อ
ถามทีมสีส้มนะคะสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกไปเล่นต่อแถมบางกลุ่มก็นั่งหง่อมอยู่ข้างๆ
ค่ะ
แต่แต่ทีมสีเขียวนี่โดนทำโทษสองฐานเลยเนี่ยอลิสโดนหมดเลยเป็นไงมั่งอะ
หัวหน้าทีมรับหมดทุกทุกดอกเลยค่ะ
เออ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งโดนทำโทษไป
เออมันไหมมันไหม
ก็ก็กลัวนะแต่ก็มันอ่ะเออมันก็แบบเป็นสนุกแต่มันก็มันเหมือนเอาชนะตัวเอง
มันเนาะ นี่
อ่าเออ
ได้
เจ
เออ
อย่างงี้
จะเล่าให้ฟังว่าไอตอนสุดท้ายที่อลิสนั่งอยู่ปลายแถวและอีกคนโดดเนี่ยน่ากลัวมากนี่นี่หัวหน้าทีมส้มดีกว่านำทีมไป
ท่าสวยมากเสียว เออ
เออ
ชนะมามีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้าง
ก็ให้ลูกทีมเล่นทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็ดูสภาพผมนะคะกับสภาพหัวหน้าทีมสีเขียว
ไม่จริงๆเราแบบว่า คือเราอะชอบเล่นมากเลย แต่พอดีว่าเรามาเจอเขาเรียกว่าคนที่ใช่ที่สุดในกลุ่ม
เออ
คือน้องเพชรเนี่ยเก่งมาก
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออให้น้องนำไปก่อนเลย
ส่งนาง
เลยชนะไปหมดเลย
ละกัน ใช่ชนะทุกเกมเลยอ่ะ
แต่เราแพ้เราก็ได้เล่นเยอะเนาะ
เอ้ยคุ้มคุ้มไหมคะคุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มคุ้มคุ้มเล่นคุ้มเลย
เอ อดีมากเออ
เอ๊ะตอบง่อยๆนะตอบง่อยๆ
นี่จริงๆแล้วต้องบอกว่า
เออ
เปียกทุกคนพูดเลย
ทีมสีส้มเนี่ยชนะแบบสวยๆผมยังนุ่มสลวยเลยดูดิ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะทีมสีเขียวเนี่ยได้เล่นคุ้มค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปสนุกกันต่อเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอร่อยอร่อยกับบรรยากาศดีดี
ใช่ ค่ะ ใช่ ถูกต้องโรแมนติกมากๆแต่ว่าตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆก่อนนะ
ไปฟังเพลงกันก่อนเลย
บ๊ายบา ยเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
บุษบาวาไรตี้